สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับมันจะเป็นการขับรถในถนนที่เป็นถนนแคบๆเลนเดียว ซอยแคบๆซอยเดียวนะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์นะครับ พี่ตั้มหนูเพิ่งได้รถป้ายแดงมาเลย แต่ว่าต้องขับรถไปส่งแฟนนะครับแล้วทีนี้บ้านแฟนเนี่ยมันก็เป็นซอยแคบๆซอยเดียว ไอ้คันจะไม่ไปมันก็กระไรอยู่ก็เลยอยากมาสอบถามพี่ตั้มว่าเทคนิคในการขับรถซอยเดียว ซอยที่เป็นเลนเดียวซอยแคบๆเนี่ยเรามีวิธีการกะระยะยังไงให้รถเราป้ายแดงๆ ที่เพิ่งออกมาใหม่ๆ ไม่อยากให้เป็นรอยไม่อยากให้ครูดพี่ตั้มมีวิธีไหมนะครับนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเคยเจอลักษณะแบบนี้เคยไป ที่จะต้อง ไปซอยแคบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาทำเป็น guideline ให้เพื่อนๆลองดูครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมนะครับเวลาขับรถไปหาเพื่อนนะครับขับรถไปหาญาตินะครับแล้วเจอซอยแคบๆแบบนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการกะระยะนะครับในการขับรถนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถในซอยแคบแบบนี้นะครับจุดที่เพื่อนๆจะต้องสังเกตนะครับนั่นก็คือจุดกึ่งกลางแล้วก็โคนเสาเอในการกะระยะแต่ถ้ามันแคบมากนะครับโดยที่เราไม่มั่นใจนะครับเราสามารถใช้นะครับนี่ครับ ด้านนอกนะครับของขอบพวงมาลัยฝั่งซ้ายและด้านนอกของพวงมาลัยฝั่งขวานะครับเทียบกับขอบทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสถานการณ์แบบนี้เราจะใช้ยังไงดีนะครับขับตรงมาก่อนครับนะครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับให้เรานะครับมีความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงกลางเลนนะครับขับตรงมาเรื่อยๆครับนะครับ เริ่มต้นนะครับผมจับระยะนะครับนี่ครับผมจับระยะนะครับด้วยระดับสายตาผมนะครับผมจะเห็นว่า จุดตรงนี้นะครับอยู่ตรงขอบ ของถนนได้อย่างพอดีเลยนะครับโคนเสาเอนะครับอยู่ตรงขอบถนนฝั่งขวาได้พอดีเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องถึงขั้นว่าต้องใช้ขอบพวงมาลัยนะครับถ้ามันแคบมากนะครับเราจะใช้ขอบพวงมาลัยแต่ถ้ามันกว้างพอดีประมาณนี้ครับประมาณรถ1คันแล้วก็เลยออกมานิดๆเนี่ยนะครับมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะสามารถขับผ่านไปได้นะครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันครับว่าเป็นไปได้ไหมนะครับเราขับมาครับนะครับให้ตอนนี้เราใช้เทคนิคนะครับ จุดกึ่งกลางนะครับ เทียบ นะครับกับฝั่งซ้ายนะครับขับมาช้าๆก่อนนะครับขับมาช้าๆแล้วจัดรถให้อยู่ตรงกลางเลนนะครับขับตรงมาครับนะครับแล้วทีนี้นะครับเราให้โคนเสา A นะครับเทียบนะครับถ้าผมมุมมองผมนะโคนเสา A เนี่ยมันจะอยู่ตรงขอบฝั่งขวาพอดีเลยนะครับทีนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับเราชิดฝั่งซ้ายนะครับให้เทียบกับขอบถนนฝั่งซ้ายนะครับทีนี้นะครับเราขับตรงไปเรื่อยๆครับขับไปตรงกลางนะครับขับตรงไปตรงกลางเรื่อยๆนะครับ นะครับพี่ตั้มครับถ้ามุมมองจากด้านนอกเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้นะครับ เรากะแล้วนะครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยอยู่ตรงขอบถนนนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยอยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับฝั่งขวานะครับอยู่ตรงกับขอบถนนฝั่งขวาอยู่ตรงโคนเสาเอตรงกันเลยนะครับอยู่ในแนวเดียวกันเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกครับว่าถ้าเราออกไปด้านนอกเนี่ย ข้างรถมันจะเหลือเยอะแค่ไหนไปดูกันครับ นะครับนี่คือด้านนอกนะถ้าเรามองจากด้านหลังนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ มีช่องว่างประมาณนี้เลยนะครับ โดยที่เรามองนะ จากจุดตรงกลางคอนโซลเทียบกับฝั่งซ้ายใช่ไหมนะครับเนี่ยเรามีพื้นที่เหลือขนาดนี้นะครับกระจกมองข้างของเรานะครับ อยู่ห่างจากกำแพงเลยนะครับมีพื้นที่เลยนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ไม่สามารถแทรกได้นะครับ มาดูฝั่งขวาครับนะครับฝั่งขวา ก็ประมาณนี้นะครับมีช่องว่างประมาณนี้นะครับ กระจกมองข้างยังไม่ถึงขอบ ถนนฝั่งขวานะมีพื้นที่นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ไม่สามารถแทรกได้นะถ้าจะแทรกคือเราต้องเบียดฝั่งซ้ายแบบสุดๆเลยหรือไม่ก็เบียดฝั่งขวาแบบสุดๆเลยดังนั้นจังหวะนี้นะครับในการขับรถนะครับเราอยู่ตรงกลางเลนพอดีเราขับไปเลยครับเราใช้จุดกึ่งกลางเทียบกับขอบถนนฝั่งซ้ายใช้โคนเสาเอเทียบกับถนนฝั่งขวานะครับแล้วขับตรงไปครับให้เราอยู่ตรงกลางขับไปเรื่อยๆครับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะ นี่คือด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายมีพื้นที่ประมาณหนึ่งนะครับ ฝั่งขวามีพื้นที่ประมาณหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราขับรถผ่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดูจากมุมภายนอกนะถ้าเราขับรถผ่านจะเป็นยังไงนะมาดูกันครับ นะครับ ในการเดินหน้านะครับเราจะให้รถเรานะครับอยู่ตรงกลางเลนนะครับ อันนี้มันค่อนข้างจะมืดแล้วนะผมก็เลยเปิดไฟนะครับ <laughs> อย่าว่ากันนะครับก็เผื่อไว้เพื่อนๆนะครับเวลากลับ จากที่ทำงานดึกๆนะในซอยเปลี่ยวๆมาส่งแฟนมาส่ง ญาตินะครับก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ จุดกึ่งกลางนะครับกับโคนเสา A นะครับในการกะระยะนะครับ เมื่อเดินรถมาปุ๊บนะครับเราก็ดูดีๆครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับขับตรงไปเรื่อยๆนะครับอยู่ตรงกลางเลนนะครับ ด้านหน้ามีเสาไฟนะครับเราเบี่ยงขวานิดนึงครับมีน้องหมาวิ่งมาเบรกชะลอครับเบรกก่อนนิดนึง เทียบครับจุดนะครับจุดนี้นะครับกับเสานะครับถ้าเสามันยังไม่เลยข้ามจุดนี้มาตรงไปได้ครับตรงไปได้ครับชัวร์ป่ะพี่ตั้มชัวร์ป่ะเนี่ย ผ่านได้ครับเห็นไหมครับผ่านได้ครับเห็นไหม ดูกระจกมองข้างครับ นะครับผ่านห่างมาเยอะเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กลัวทางแคบๆขับรถแคบๆนะครับลองใช้เทคนิคนี้ดูครับ เวลาขับรถก็ ปกตินะครับความเร็วที่ใช้นะครับเราก็ขับไปเท่าที่เราคิดว่าเราเอารถอยู่นะ ความเร็วตอนนี้ของผมนะครับอยู่ที่ราวๆประมาณ 5 กิโลเมตรนะประมาณ 5 6 7เนี่ยครับ อาจจะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะเพราะว่าของผมมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มันเป็นต้นหญ้าต้นอะไรเงี้ยเซ็นเซอร์มันจับได้มันก็แจ้งเตือนนะครับขับรถก็ในซอยแคบๆก็ระวังน้องหมาด้วยนะครับ ช้าๆนะครับให้น้องเข้าไปก่อนขับตรงไปครับ ฝั่งขวานะครับ มีเสานะครับเสาไฟฟ้าเทียบกับเสา A นะครับ ถ้าเสามันไม่เลยมาฝั่งนี้แสดงว่าผ่านครับ พี่ตั้มชัวร์เปล่าดูครับเห็นไหมครับผ่านเลยนะครับ ห่างเยอะเลยนะครับนะครับ นะครับเราก็ขับตรงไปครับนะครับขับตรงไปนะครับใช้โคนเสา A กับจุดกึ่งกลางโซ กับจุดกึ่งกลางคอนโซลในการเทียบระยะนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับลองดูครับนะครับใช้เป็นแนวทางก็เอาไว้เป็นแนวทางนะ ผมทำมาเป็น guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ซอยแคบซอยลึกนะครับ ทางเข้าคอนโดทางเข้าบ้านนี่มันเป็นถนนซอยแคบ ก็ลองดูครับนะครับ เวลากะระยะอะไรยังไงก็ดูดีๆครับรถเพื่อนๆมันไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าใช่ไหม ก็ต้องใช้นี่แหละครับเดาเอานะครับจุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลางคอนโซลแล้วก็โคนเสา A นะครับในการวัดระยะ ของผมมันมีเซ็นเซอร์ ก็จะสบายหน่อยนะครับ แต่บางทีมันก็ถ้าใครไม่เคยขับก็จะนอยนะ เล็กๆน้อยๆมันก็ร้องจิ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วนะครับทั้งที่มันก็อยู่ห่างอยู่เนี่ยนะครับ <laughs> มันก็จะร้องนิดนึงนะถ้าเพื่อนๆยังไม่คุ้นชินก็จะร้องนะครับ นะครับด้านหน้านะครับ เราไม่มั่นใจครับยกไฟสูงปุ๊บดูครับมีน้องหมาแล้วก็มีถนนนะ ถนนขรุขระนิดนึงนะครับ ขับตรงไปครับช้าๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจขับช้าๆครับนะครับ ขับตอนกลางคืนนะครับถ้าไม่มั่นใจก็ยกไฟสูงดูครับนะครับยกไฟสูงดูแป๊บนึงแล้วก็ปล่อยครับ นะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถนะครับในซอยแคบๆซอยแคบๆซอยเลนเดียวเนี่ยนะครับในการกะระยะก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับผมว่าช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับในการกะระยะแต่ว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องฝึกนะเพราะว่าดูคลิปนี้แล้ว มันจะทำได้เลยก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆต้องไปลองฝึกครับต้องรู้ว่าระยะรถของเราเนี่ย มันกว้างยาวขนาดไหน ระยะรถของเราเนี่ยมันขนาดไหนก็ต้องลองขับไปเทียบดูครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับดูมาถึงตอนนี้แล้วโอ้โหพี่ตั้มชอบมากเลยแบบนี้กะระยะผมนี่พลาดตลอดซอยแคบๆเนี่ย ไม่เคยผ่านสักทีนะครับ เพิ่งมารู้ก็ต้องคลิปนี้แหละนะครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับการกะระยะนะครับรถนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังกะระยะไม่เป็นนะครับ คือผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนครับเมื่อเพื่อนๆขับรถเป็นการกะระยะเนี่ย มันจะใช้ความรู้สึกนะครับส่วนใหญ่เลย คือเราดูด้วยตาเนี่ยปุ๊บเรารู้เลยว่ารถเราผ่านไปได้รถเราผ่านไปไม่ได้ถ้าผ่านไปได้ก็ต้อง หุบ กระจกมองข้างลงหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ความรู้สึกฟีลลิ่งมันจะบอกได้เลยแต่มือใหม่ครับยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่รู้ว่าความรู้สึกเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ว่าผ่านได้ไม่ได้เราจะมีวิธีการกะยังไงนะครับซึ่ง คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกมือใหม่ว่าวิธีการกะระยะนะครับในการขับรถซอยแคบๆที่เป็นเลนเดียวนะครับมีช่องว่างเผื่อกระจกมองข้างเนี่ยหน่อยนึงนะครับวิธีการกะระยะก็คือเราใช้จุดกึ่งกลางของคอนโซลครับ คือเรามองจากฝั่งซ้ายมาถึงฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ฟึบเข้ามาจุดกึ่งกลางนะครับ คอนโซลที่วิ่งไปนะครับจนถึงจุดกึ่งกลางตรงข้างหน้าตรงใต้กระจกเนี่ยนะครับ ฝั่งซ้ายใช้เช็คระยะฝั่งซ้ายนะครับ โคนเสา A ใช้เช็คระยะฝั่งขวาครับเรียบไปเลยครับเรามองไปปุ๊บเนี่ย ถ้าขอบกำแพงขอบฟุตบาทนะครับฝั่งซ้ายไม่เลยจุดกึ่งกลางมาปุ๊บเราผ่านไปได้ครับ ฝั่งขวานะครับขอบถนน ประตูบ้านขอบกำแพงฝั่งขวาไม่เลยโคนเสา A มา เราผ่านไปได้ครับเราขับไปตรงๆให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงกลางเลนและขับตรงไปเรื่อยๆครับขับตรงไปเรื่อยๆถ้ามีเสาไฟฟ้าอยู่ข้างทางที่เขาตั้งออกมาล้ำเข้ามาในถนนเราเช็คเลยครับว่ามันล้นเข้ามาเลยจุดกึ่งกลางของเสาไอจุดฝั่งซ้ายนะมันเลยจุดกึ่งกลางมาหรือเปล่านะครับถ้ามันเลยมาเราก็ต้อง ชะลอแล้วนะครับหักเบี่ยงหลบแต่ถ้าเราดูแล้วว่ามันไม่เลยเราก็ผ่านไปได้ครับ ฝั่งขวาเหมือนกันครับเราใช้เทคนิคเดียวกันก็คือโคนเสา A ในการเช็คระยะครับ ถ้ามีเสาไฟฟ้าล้ำเข้ามาในถนนเราก็ใช้เสา A นะครับในการกะระยะโดยการใช้เสา A เทียบกับเสาไฟฟ้าถ้าเสาไฟฟ้ามันเลยเสา A มาปุ๊บเราก็ต้องชะลอเบี่ยงออกซ้ายครับนะครับแต่ถ้ามันไม่เลยมาปุ๊บเราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับก่อนที่เราจะขับผ่านไปเราก็ชะลอช้าๆแล้วก็ตามองดูว่าเสาเนี่ยมันมาเบียดกระจกมองข้างเราไหมนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาดูดีๆครับถ้ามันอยู่ฝั่งไหนเราก็เช็คนะครับ ถ้ามันเบียดปุ๊บเราก็กดปิดกระจกมองข้างซะนะครับพอผ่านไปปุ๊บแล้วก็ง้างออกให้มันหงายออกมานะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนในการขับรถนะครับที่เป็นเลนเดียวโดยที่ การกะระยะเนี่ยเรายังกะไม่เป็นก็ใช้จุดกึ่งกลางของคอนโซลแล้วก็โคนเสา A ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะมือใหม่ถ้าเราขับไปปุ๊บ มันเป็นช่วงที่มันไม่ค่อยมีรถช่วงที่มันโล่งๆนะครับไม่มีรถมาไม่มีมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนๆก็ลองปุ๊บจอดแล้วก็ลงไปดูว่าระยะห่างจากด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ย ของฝั่งซ้ายของรถเราตัวถังกับขอบถนนเนี่ย มันมีระยะห่างเท่าไหร่ นะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมันมีระยะห่างเท่าไหร่พอเราเข้ามานั่งในรถเนี่ยนะครับเราก็จะรู้นะครับเพราะมือใหม่เข้ามานั่งในรถเราไม่รู้หรอกนะครับเรามองไปปุ๊บโอ้โหทำไมมันแคบจังเลยทำไมมันจะชนไม่จะเบียดไหมนะครับเราไม่รู้เพราะเราอยู่ในรถ เรากะไม่ได้เราเป็นมือใหม่แต่ถ้าเราลองใช้จุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็โคนเสาเอเทียบนะครับพอเราขับไปปุ๊บถ้าเราดูแล้วว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์มาเราก็ลองลงไปดูครับว่าไอ้ที่พี่ตั้มบอกว่าโคนเสาเอแล้วก็จุดกึ่งกลางเนี่ย ระยะห่างจากขอบถนนมาถึงตัวถังรถเราเนี่ยมันห่างเยอะไหมนะครับเมื่อเพื่อนๆดูปุ๊บลงไปดูปุ๊บเพื่อนๆสมองเพื่อนๆมันจะจำได้ครับว่าเฮ้ย มันมีระยะห่างประมาณนี้นะ พอฉันนั่งในรถเนี่ยนะครับฉันขับไปเนี่ยอ๋อฉันจำได้ว่ามันมีระยะห่างประมาณนี้นะครับในสมองมันจะประมวลภาพออกมาเลยว่าอ๋อระยะห่างจากกำแพงจากขอบถนนเนี่ยมาถึงขอบรถมันประมาณเท่านี้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับสมองมันจะรู้พอมันรู้ปุ๊บมันจะเกิดรู้แจ้งเห็นจริงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะมันก็จะเก็บซึมซับไว้ปุ๊บพอสักพักหนึ่งเราขับรถได้คล่องขึ้นนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องมานั่งวัดไว้จุดกึ่งกลางฝั่งซ้ายพ้นไหมไม่ครับความรู้สึกมันบอกแล้วว่าเฮ้ยไม่พ้น เฮ้ยพ้นมันจะบอกได้เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วแม่ชอบจริงๆนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถนะครับในซอยแคบๆนะครับที่เป็นเลนเดียวนะครับ รถสวนก็ไม่ได้ด้วยนะครับการกะระยะเราต้องใช้การกะระยะก็คือจุดกึ่งกลางแล้วก็โคนเสาเอครับยังเป็นจุดกึ่งกลางแล้วก็โคนเสาเออยู่นะครับให้เพื่อนๆลองเทียบดูครับ เมื่อเรานั่งในรถเนี่ย position ในการนั่งเนี่ยนะครับมันก็จะแคบหน่อยนะก็ ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับลองนำไปปฏิบัติดูเป็น guideline ดูนะถ้าเพื่อนๆได้เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆงงสับสนตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าพี่ตั้มครับบ้านผมก็เป็นซอยแบบนี้ครับผมใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆลองเล่าให้ผมฟังลองคอมเมนต์เล่ามาให้ผมฟังด้วยนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆทำยังไง นะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับผมมี Facebook กลุ่มนะเพื่อนเข้ามาจอยเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับมีเพื่อนๆนะครับอยู่ในกลุ่มทั้งมือใหม่มือเก่าช่วยกันนะครับการแก้ปัญหาสถานการณ์ หรือว่าขับรถมาเจอปัญหาแบบนี้เจอคนขับรถบ้าๆบอๆแบบนี้ก็มาเล่ามาสู่กันฟังครับก็อยู่ใน Facebook กลุ่มนี้แหละครับอยู่กันแบบพี่น้องนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ